ทำไมแมวถึงโกรธเวลาโดนลูบพุง พวกมึงเคยลูบพุงแมวแล้วมันงับกลับไหม แล้วสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรวะ อย่างแรกเลยพุงแมวคือจุดที่อ่อนไหว จริงๆแล้วพุงแมวมันแพ้ง่ายไวต่อการสัมผัส เพราะเส้นขนเยอะและใกล้อวัยวะภายใน มันเลยรู้สึกเหมือนว่ามันโดนโจมตี แล้วไม่ใช่แมวทุกตัวนะที่จะให้เราลูบได้ ที่แมวมันกลิ้งโชว์พุงไม่ได้แปลว่ามันอยากให้ลูบ มันอาจจะแค่ผ่อนคลายหรือกำลังยืดตัว แปลว่ามันไว้ใจเรามากแค่นั้นเอง หรือถ้าอยากลูบจริงๆ เราแค่ต้องอ่านภาษากายก่อนเข้าหามัน ถ้าแมวมันขยับหาช้าส่งหัวมาก่อน แล้วก็พับตาช้าๆ ก็อาจจะให้ลูบได้นะ แต่ถ้าหูแนบหางหวีดตากว้าง เริ่มกรีดอันนี้คือไม่ใช่แล้ว สรุปก็คือที่แมวมันโชว์พุง มันไม่ได้อยากให้เราลูบ มันก็แค่ไว้ใจเรา ถ้าไม่แน่ใจอย่าเสี่ยงดีกว่า เล่นแถวหัวใต้คางจะดีกว่า แล้วใครเคยโดนแมวกัดตอนลูบพุง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย